สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้น้องอุ๋งอิงจิพาเลาะทงเลาะทาหม่องที่เพิ่นเคยอยู่
เสียมไปนำบ่
เคยกิน เคยนอน เคยเซาอยู่ปัจจุบัน
อืม
ตะกี้
แม่จ้ะ
แบบใดวะปัจจุบันตะกี้
กี่กี่หยัง
อดีตที่ผ่านมา อ่า ตอนนี้ก็คือบ่มีหน่อยมือมากที่อีได้เข้าบ้านเพราะว่างานสาวน้อยเพชรแพงมีทุกมื้อ
ปล่อยไฟอยู่บ่นี่
ปล่อยไฟบ่ไฟปล่อยบ่บ่ได้ปล่อย
อ๋อเอาปกติเขาปล่อยไฟลัดงัวไว้
แม่น
อืม
ก้มเด้อพ่อ
บ่ต้องก้มข้ามเลย
ขามแล้วเนาะอึ๊บไฟช็อตซะเลย
นี่ล่ะนี่ล่ะบ่อนแล่นเล่นอุ๋งอิ๋ง
อืมมีหมูบ่อุ๋งอิงมีหมูมาเล่นน้ำบ่แม่ปกติ
บ่มีอุ๋งอิ๋งอยู่แต่นำแม่ตลอด อุ๋งอิ๋งบ่ค่อยไปเล่นนำไผ
ไปเล่นเกมน้ำมู
บ่มีจ้ะ
ไปไปเที่ยวห้างน้ำมู
บ่มีจ้ะบ่รู้ห้างห้างเป็นจั่งใดไปบ่ถูก
อืม ไปเล่นบ้านหมูจังสิ
ไปเล่นบ้านหมู่นี่มีอยู่เป็นบางเทื่อ
อืม
แต่ว่าหมู่มาสิบ่ค่อยมี
ครับ
บ่ค่อยมีหมู่มาเล่นนำเพิ่นก็สิอยู่นำแม่ตลอด
ก็คือการใช้ชีวิตของเด็กน้อย หรือว่าย่างเข้าก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนี่
จ้า
ก็คือขาดตรงนั้นไปอยู่เนาะ
จ้าเพราะว่าไปบ่เป็น
อืม
ขี่รถไปบ่เป็นไปได้แต่นำบ้านนี่
ครับ
ขี่ออกไปข้างนอกบ่ได้ย้านรถ
ก็เพราะทุกอย่างเนาะทั้งปัจจัยเงินค้ำกำแก้วเขาก็หายาก
แม่นจ้ะ
ครับ
แม่รู้ตนญ้อนหยังรู้ตนลูกแต่ก่อนเนาะมันมันบ่มีหยังมาเห็นหน้าลูกก็รู้ตนคือลำบากแท้ปานใดสิมี
จักสิเฮ็ดจั่งใดยามบ่มีคือบ่มีอีหลีเด้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ยามบ่มีก็ไปหยิบยืมเขาจั่งซี้หยิบยืมเขาบ่ทันได้มีคืนเขาจั่งซี้เขาก็เว้าเขาก็ประจานจั่งซี้น่ะ
ครับ ครับ
นี่ล่ะค่ะแม่เป็นคนหว่านน้องเป็นคนงม
แม่บ้านเฮียเอง
แม่นจ้ะแม่หว่านแหเอง
ว่านดีจะเฮ็ดเนี่ยติหรือว่าว่านพอ
อีหลี หว่านอีหลีนี่
งมๆเช้าๆไป
หว่านอีหลีนี่
แม่นบ่
แม่น
อืม
พ่อหว่านแหบ่เก่งเท่าแม่
ปาดโถ
นี่ล่ะบ่อน
นี่ล่ะจ้ะ
บ่อนเอาตรงนี้
อืมยามน้ำนี่เต็มบ่
บ่จ้ะน้ำในน้ำนี่เต็มแต่ว่าตอนที่มางมน้ำน้อยกว่านี้
เต็ม
อืม
มีปลาข่อตัวส่ำแขน
ปลาไหลก็มีเด้อ
ปลาไหลก็มีบ่จ้ะมา
ได้ปล่อยบ่ ธรรมชาติ
จ้ะมาจากธรรมชาติ
มันก็อีเป็นสั่งสั่งปลาแก่นที่เราเบิ่งเบิ่งหอยหากไม้หากหยังแต่เก่าเนาะ
จ้ะ
แต่แต่ว่าน้ำบ่ขาดบ่จักเที่ย
ขาดอยู่จ้ะแล้งๆจักหน่อยก็ขาด
โอ้ขาดเลย นี่แหละก็อยู่จังซี่ติ
อยู่แบบนี้
เออค่ะสบายใจ สบายใจดี
<laughs>
สบายใจก็คือเพราะเราเคยอยู่อย่างนี้ไง
ค่ำมา
อืม
ค่ำมามันสบายมันโล่งมันโล่งแบบมันจั่งใดล่ะอากาศมันดีโล่งสบายใจอยู่นี่
ครับ
มันบ่ถ้าไปอยู่ในบ้านก็สิมีเสียงนั่นเสียงนี้
มันก็เลยเฮ็ดให้แม่กับอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่คิดดีทำดีบ่มีอบายมุขบ่มีหยังเข้ามาปนอยู่ในหัว
จ้ะ
เออก็อยู่นำอากาศธรรมชาติ
อุ๋งอิ๋งมักไปวัดเวลาวันพระอุ๋งอิ๋งสิแต่งตัวยามมื้อเช้าหิ้วตะกร้าไปวัดวัดอยู่ในบ้านจ้ะเป็นวัดที่อุ๋งอิ๋งมักไปที่สุดเลย
อืม โอ้ที่ว่าอุ๋งอิงสวนพ่อนนท์ไปไหว้หลวงปู่
เนี่ย
นั่นล่ะศักดิ์สิทธิ์เดะหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์แรง
ไปบ่จ๊ะ
ไปไปไปเดี๋ยวสวนพ่อโจไป
ไปหาหลวงปู่
ไปคะ
ให้เพิ่นเคาะหัวให้
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านเนาะ
จ้า
ครับ
แล้วก็มื้อวานมื้อก่อนแม่เพิ่งไปแก้บนให้อยู่สระหนองคู ไปแก้บนปู่อยู่หนองคู เพราะว่าอุ๋งอิ๋งไปบนหัวหมูไว้
อืม บนไว้บ้างเลยอีหล่าบนไว้บ้างเลย
บนหนูบนว่าให้หนูดังดังค่ะ
ให้หนูดังๆ
เป็นศิลปิน แม่นจ้ะ
ให้อยากเป็นศิลปินนะหมู่เพิ่น
แม่นจ้ะ
เนาะ ว่าอีหล่าตอนนี้
อุ๋งอิ๋งเคยบอกว่าแม่ เดี๋ยวบ่โดนดอกแม่ เดี๋ยวหนูก็สิเฮ็ดให้แม่บ่ลำบาก อุ๋งอิ๋งเคยเว้าแบบนี้
มันก็เป็นคำเว้าเป็นความฝันลมๆแล้งๆของ
แม่นจ้ะ
ของเด็กน้อยทั่วไป
เดี๋ยวเราก็มีแม่ เดี๋ยวเราก็มี อุ๋งอิ๋งสิว่าจั่งซี้
ครับ ผู้ใดก็ว่างสิละลูกผู้ใดก็ว่างสิละหนูจะเฮ็ดให้แม่สบายแต่ว่าหน่อยนักหน่อยหนาที่อีเป็นแบบ ประสบผลสำเร็จแบบนี้
จ้า
ครับฮอดมื้อนี้ก็ดีใจ ดีใจเลยนะลูก
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย ใส่ตัวใดลึงก็มู
ตัวนี้
ขี่ได้บ่
<laughs> คิดบ่ได้แต่ว่าเพิ่น
แรงว่าแม่นบ่น่ะ
แม่น งัวเขางัวเบิด
เอามันออกมาบ่
เอามันออกมาไหม
แม่น ออกหว่างสองสามมื้อ
อืม
เอา ในตัวหนึ่งล่ะ
ตัวพู้น ตัวที่พู้นที่มันออกลูก ตัวพู้นออกลูก ตัวพู้น พู้นที่พู้น อันนี้อีหัวหลุน
อันนี้สั่งนี่เหรอที่ที่แม่ว่า
หัว แม่น
หาลังเทียลังมือบ่มีกับเขาวก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยงเลี้ยวคาบย้อนสั่งนี่
แม่นจ้ะ แล้วก็แหย่มดดงมดแดงนำหมู่นี้ แหย่มดแดงให้กิน
อืม ก็หากินอยู่น้ำหัวน้ำสวนเท่านี้ล่ะ
จ้า นาจิ้งหรีดก็จับจิ้งหรีดนำนานั่น ทอด
น้านี่เขาเฮ็ดเอง
นานี่ย่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดกับปู่เพิ่นเป็นคนเฮ็ด
โอ้ยายาเฮ็ด
เพราะว่ามันเป็นนาของเพิ่น
โอ้ตอนนี้ก็ยังเป็นน้าปูนะเนี่ยเขาเขามาอยู่กับปูกับยา
แม่น แม่นจ้ะ มาอยู่นำปู่นำย่า ของเจ้าของบ่มีดอกจ้ะอยู่นี่ มาสร้างเอาใหม่เทิงเรือน
อืม แม่นบ่ล่ะคือใส่เสื้อแดง
เรือนสร้างเอาใหม่ มันบ่เป็นหยังดอก มันคุ้นอยู่
แม่แม่แม่
<laughs> ครับก็ พี่น้องลางคนก็อาจจะอยู่น้ำท่องให้ท่องนะก็อาจจะเคยเห็นชีวิตแบบนี้หลายคนอยู่ในเมืองอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกก็อาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้ ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องอุ๋งอิงครับดูแลได้ดูแลช่วยกัน support ได้ support ช่วยกัน
ค่ะ
สนับสนุนกันไปครับ ให้น้องได้มีชีวิตใหม่เห็นที่สิบเอ็ดไร่นี่คือที่พ่อปู
ค่ะ
มาขอเขาอยู่
ค่ะ
มาขอเขาอยู่
ค่ะ
งัวก็เป็นงัวปู่งัวย่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่เป็นของเจ้าของก็มีแค่ดินที่ถม ที่นี่ ดินที่ถมเดะ บ่แม่นพื้นดินนี่
ครับ
ดินที่ถมแล้วก็
ก็คือก็คือที่น่ะเป็นที่ของปู่ของย่า
แม่นจ้ะ
เขามาถมเขามายกเอาอยู่แต่ว่าซื้อเป็นซื้อเพิ่น
จ้า จ้า
ครับ
ไปแล้วมันบ่รถไฟ
รถไผ
บอบอเดี๋ยวพี่มอดไปก่อนแล้ว พี่มอดไปมิกเสียง ครับ
มันแม่นรถเมล์ อันนั้นบ่แก้ว
นี่ นี่ถ่ายไปจั่งซี้งามเลย
ครับงามบรรยากาศดี
บางมื้อบ่มีหยังกินก็ตำบักม่วงกินค่ะ
อยู่จังไดก็อีกลุ่มมืออยู่กับแม่กับลูกเนี่ยอยู่บ่
ก็อยู่นั่งเล่นร้องเพลงไป
ปกติเด็กน้อยเนี่ย
อุ๋งอิ๋งซ้อมเพลงเบิดมื้อ
ครับ
ซ้อมเพลงเบิดมื้อจนแม่ไล่ให้เซาแม่หนวกหู
อืม
เซาพอแล้วอุ๋งอิ๋งแม่ปวดหัวบางเทื่อร้องจนปวดหัวซ้อมอยู่นั่นแหละ
อีหล่าบ่อยากไปเรียนน้ำมูบ่ปกติเด็กน้อยไว้นี่ต้องต้องมีเพื่อนต้องเพื่อนซะส่วนใหญ่กว่าครอบครัวเด้
ไปจั่งใดหนูบ่รู้หนูบ่ค่อยอยากไปปานใด
อืมมันมันเป็นจังซี่มาแต่น้อยแล้ว
แม่นบ่ได้อยู่นำแม่จ้ะ
ไปตลาดก็ห้อยนำก้นแม่ตลอด ไปทางใดก็ห้อยนำก้นแม่เพราะขี่รถบ่แข็ง ถ้าแม่บ่พาไปก็ไปบ่ได้
ครับ ครับ
โอ๊ย ย้านมันดูดเดะ
บ่ดู
อันนี้เนาะพ่อปู
แม่จับให้
จ้ะ
นี่บอก ครับพ่อสวัสดีครับครับ มื้อนี้มาขอเยี่ยมชม หม่องอยู่หม่องเซาน้องอุ๋งอิง
ไก่ไก่ไก่หลายแรง
ไก่พ่อเดะนี่
ไก่ทอดไก่ต้ม
นี่แหละครับพี่น้อง ก็อยู่อันนี้บ้านหนองคูเนาะก่อนเข้าบ้านหนองคูเนาะ
จ้ะแต่เป็นบ้านหนองคู
แต่มันเป็นบ้านหนองคูอยู่ แม่กับคนบ้านนี้เลย
แม่คนอุบล
โอ้อยู่อุบลเนาะ
แม่
อ๋อ คนอุบล
แต่ว่าน้องน้องมาอยู่นี่น้องก็เลยกลายเป็นคนศรีเกษย้ายทะเบียนบ้านมานี่
ครับ
จ้ะ
อันนี้บ้านหลังนี้พี่น้องเพิ่งสร้าง วังถือเลข
แม่นจ้ะ
ถือเลขไปขอพร
จ้ะ
กับแม่ฮันนี่ ไปถือกระสร้างถือเนาะอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้า
อัน นี่ทะเบียนรถ
โอ
ไปโดนมาแม่ฝันว่ามีงูมาขึ้นหลังท้ายรถแม่ก็เลยไปซื้อเอาได้แปดหมื่น
้ งวดเจ็ดแปดเก้านั่นที่
แม่นจ้ะได้แปดหมื่น
อืม
แต่ว่างวดแปดหกเจ็ดน่ะ ได้หกหมื่นกว่าบาทหักแล้วก็เหลืออยู่ห้าหมื่นก็ได้มายกเสาเอก ยกเสาเอกแล้วก็ ที่แรกก็บ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ฉาบได้หยังก็มีหมวดลุงพวกลุงพวกป้าพวกหยังเพิ่นมาช่วยแล้วก็ปู่นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดช่วยคันจ้างเขาก็บ่มีกำลังดอก
ครับ ครับอันนี้ก็ตามคลิปที่อยู่ในไร่กลุ่มปิดเนาะอันนั้นหม่องนอนแม่
ค่ะ
ครับตอนบ้านมีบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้สร้างขึ้นมาบ้านได้เพราะจักเดือน
สร้างปีที่แล้วนี่เอง
อืม แต่ก็เลขเจ็ดแปดเก้าหักออกวังผมจำได้เนี่ย
แม่นนี่เจ็ดแปดเก้าได้หลังคานี่
เออ เอองวดเจ็ดแปดเก้าเนี่ยออกวังบ้านได้โดนเนี่ยบ้านหลังนี้เกิดขึ้น ลูกอิงก็ยังนอนหม่องนี้
จ้ะ
พ่อกับแม่ก็ยังนอนหม่องนี้
จ้ะ
ครับ นี่คือหม่องอุ๋งอิงนอนไปเนาะ นี่ ครับอุ๋งอิงนอนตรงนี้จะดีหน่อยดีกว่าพ่อกับแม่หน่อยของพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้
ได้เลยเกียร์เกียร์ เกียร์น้ำตาล
ครับ
ผงชูรสเกลือมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน